ทำปากจูหน่อย ไม่ทำเหรอไม่ทำก็ไม่เป็นไร
แล้วอยู่ดีทำได้ไง ไอ้
มันก็ทำของมันเองอ่ะเออเด็กมันก็ทำปากไปเรื่อยแหละกูรอจังหวะมันทำแล้วกูก็ถ่าย
คดีเลยนะ
ได้ครับ
หรือว่าเตรียมกัน
แม่อยู่ไหนอะ แม่บ้าทำศัลยกรรมเหรอ แม่แกล้งบ้าเหรอ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเมียกูมาไอ้สัตว์ บุกบ้านนะเด็กเหี้ยบุกบ้านนะ
เด็ก
นัดวัดดาวครับผมไปที่ไหนก็มีอ่ะโดนส้นตีนย
ใครใครูอ่านให้ใครอ่ะ
อ่ะกูว่าลงโซเชียลแคมดิ
อ๋อ
กูว่าอยู่ไหนมาเนี่ยไอ้สัตว์ เด็ดแม่เสียชื่อหลานกูหมดไอ้เหี้ย
เอาว่าอ่ะ
อืม
แฮ่ แฮ่
เออ
แฮ่
ดูนะ
มึงยิ้มบ้างสิวะเฮ้ยเหมือนจะแอคอาร์สมาร์ทด็อก
บีสอง
คุย
อืมอืม
อ่า อ่านิ่งนิ่ง
อืม
แม่อยู่ไหน
เออ
แม่ไปตัดไหมที่จมูก
เอาว่า
พ่อบอกแล้วถ้าอยากสวยให้ตัดหัวทิ้งก็ไม่
แพ้สี่สิบ
มันไม่ใช่โซแลมมันเป็น
ฟัง
ตัวแรก
แอลแอลแลมไปดูดิ
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
มันน้องโซแลม โซแลมแรงกว่า
อืม
มันแอลแลมที่เราอ่านเดี๋ยวอ่านไม่สีนะที่เอามามันเป็นแอลแลม
แอลแรก
อยากเมากันมากเดี๋ยวกูยาโรคจิตให้แดกอะไม่สัตว์กูมีเต็มกระปุกเลย
ยาอะไร ยาอะไร
กูจะกินอะไรอ่ะไดผ่าสี่เอฟติ้ว
โอ้ยเอาหรอพวกนี้แรงเกิน
ติดเมากันมากไอ้สัตว์
เดินเออ
แม่
บีพอแล้วโอ้โห
อื มไอ้สัตว์
มันเดี๋ยวกี่มากมันสะสม
กูเห็นทำเก่งกันชิบหายแต่คนแดกยาแก้ไอสักพักเดินขาปัดไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอาให้แม่งแดกยาโรคจิตให้หมดเลยใช่ไหมลูก มึงนี่จะแอคนะมึงนี่แบบอืมมาเยอะนะ คุย ทำเป็นเข้มอืม อืมจับแม่งโยนเดี๋ยวแม่ไม่อยู่ด้วย นอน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 ไม่เล่นไม่เล่น สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
จีบหน้าไม่เจ็บหรอ